คุณผู้ชมไปดูเหตุบ้านทรุดตัวนะครับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการบ้านทรุดตัวสามหลังรวดเลยครับ ก็สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านอย่างหนักนะครับมีบางหลังเนี่ยเกือบจะหนีเอาชีวิตรอดออกมาไม่ได้ขณะที่ที่ล่าสุดนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลลงไปถึงกรมโยธานะครับก็ได้เร่งตรวจสอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนครับ ทีมข่าว MONO29 ลงพื้นที่ไปสำรวจครับพบว่าบ้านที่ทรุดตัวนั้นเป็นทาวน์เฮาส์อายุหลายสิบปีแล้วครับอยู่ในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการบ้านที่ทรุดตัวหนักที่สุดเนี่ยจะมีอยู่สามหลังหลังริมสุดผนังบ้านเนี่ยร้าวทั่วทั้งบ้านครับแล้วก็เอียงทรุดลงมาอย่างชัดเจน ขณะที่เดินสำรวจก็ยังพบมีเศษปูนจากผนังเนี่ยร่วงหลุดลงมาอยู่ตลอดด้วยนะครับ โดยนายพยงขุนจิตภักดีเป็นเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังนี้อายุเกือบเกือบสามสิบปีแล้วครับไม่เคยซ่อมแซมขณะที่เกิดเหตุกำลังพักผ่อนกันอยู่ในบ้านกับภรรยาแล้วอยู่ๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงประตูเหล็กหลังบ้านเนี่ยสั่นครับตอนแรกก็คิดว่ามีโจรเข้ามาจึงเดินไปดูแล้วหลังจากนั้นก็บอกให้ภรรยาเนี่ยรีบออกจากบ้านซึ่งขณะนั้นไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้แล้วนะครับต้องรีบงับประตูหนีออกมา หลังจากนั้นไม่นานครับบ้านก็ทรุดตัวลงทันทียอมรับว่าได้รับผลกระทบอย่างหนักครับตอนนี้หลังจากที่เกิดเหตุต้องไปอาศัยนอนที่เพื่อนบ้านก่อนนะครับ
ออกไปทางประตูหน้า พอไปถึงประตูหน้าก็เรียก ภรรยา แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าให้รีบออกเพราะว่าบ้านมันพังแน่ แล้วเสร็จแล้วก็เอาเปิดประตูไม่ออก เปิดประตูไม่ออก แล้วก็ได้ใช้ไขควงเอาไขควง งัดประตูออกพอขาซ้าย ก้าวถึงบันไดบ้านก็ล่นตุ้มหมดเลย
ส่วนอีกหลังหนึ่งครับบ้านหลังนี้อยู่ถัดจากบ้านของนายพยงเป็นหลังที่สามครับนางสาวโชติวรรณกัลยาประสิทธิ์เจ้าของบ้านบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณสิบปีครับตอนนี้ยังผ่อนไม่หมดเลยนะครับครั้งแรกที่เข้าอยู่เนี่ยก็สังเกตว่าพื้นหลังบ้านเนี่ยเอียงแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร หลังจากนั้นก็มีสัญญาณการทรุดตัวเรื่อยๆครับแต่ไม่มากจนกระทั่งเกิดเหตุดังกล่าวโดยบอกว่าตอนนี้ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือเพียงแค่เรื่องเงินอย่างเดียวเท่านั้นครับแต่อยากจะได้คำแนะนำในการแก้ไขปัญหาด้วยครับว่าหลังจากนี้จะต้องทำอย่างไรต่อไปครับ
จะจะยังไงต่อไปคะคือเราก็มีบ้านสำรองอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะเป็นบ้านหลังแรก
เป็นบ้านหลังแรกหลังเดียวด้วย
ค่ะ หลังแรกแล้วก็ คือเราก็ไม่ค่อยได้มีเงินต่อเติมคือเราเหมือนดีใจว่าบ้านหลังแรกจะอยู่ไปจนแบบตลอดเงี้ยค่ะ
ขณะที่ทางอบต.บ้านคลองสวนได้มาตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องทุกข์นะครับซึ่งล่าสุดยังมีเพียงสามหลังที่มายื่นเรื่องเพราะว่าได้รับผลกระทบมากที่สุด นายพินิจเติมบุญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคลองสวนบอกว่าพร้อมช่วยเหลือเต็มที่ตามระเบียบ ซึ่งกรณีคล้ายกันที่เคยช่วยเหลือสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือน โดยเบื้องต้นได้ใช้เงินจากกองทุนของอำเภอช่วยเหลือแล้วหลังละ ห้าพัน บาท ส่วนวันนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านโยธาเข้ามาตรวจวัดระดับการทรุดตัว จนกว่าจะพบว่าการทรุดตัวนั้นคงที่ จึงจะอนุญาตให้เจ้าของบ้านเข้าไปขนย้ายสิ่งของที่จำเป็นออกมาได้ครับ